ไปตัดต่อทีหลังนะ
นี่นะครับคือบริเวณ พระธาตุศรีสองรัก จังหวัดเลย ซึ่งสร้างขึ้นด้วยการทำสัญญา กันระหว่าง จักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา กับกษัตริย์
ข้างใน
ของลาวนะครับ พระธาตุนี้นะครับ เวลาเวียนเทียน เป็นธรรมเนียมมานานกว่าหลายร้อยปีแล้วก็คือให้เวียนซ้ายนะครับ ปกติเจดีย์ทั่วไปก็คือจะเป็นการเวียนขวา แต่ที่นี้เป็นธรรมเนียมก็คือจะเวียนซ้าย เหตุผลที่ คนแก่คนเฒ่าเขาบอกกันมานะครับ ก็คือ การเวียนซ้ายนี่คือเป็นการเอาใจใส่นะครับ ใจใส่สู่พระธาตุ เป็นการเอาหัวใจเข้าสู่พระธาตุ ถือเป็นการใส่ใจอย่างหนึ่ง พระธาตุศรีสองรักถือเป็นการทำสัญญากันระหว่างสองอาณาจักร จะไม่รุกล้ำดินแดนต่อกัน และจะร่วมกัน ปกป้องดินแดน จากการรุกรานของพม่านะครับ เกิดขึ้นในช่วงปีประมาณพุทธศักราช 2103 ถึง 2106 นะครับ ระหว่างกษัตริย์สองอาณาจักรนะครับ และบริเวณรอบพระธาตุก็จะมี ระฆั
อ๋อ
งอยู่รอบๆนะครับ แต่ว่าเป็นธรรมเนียมเหมือนกันเช่นเคยคือที่นี้ จะไม่นิยมให้คนเคาะระฆัง เขาห้ามเคาะระฆังนะครับ ก็แปลกใจเหมือนกัน คนรุ่นหลังก็แปลกใจ เป็นปริศนาธรรมอย่างไร ห้ามเคาะระฆังนะครับ
ที่ไหนครับเนี่ย
นี่คือระฆังบริเวณรอบๆ เนี่ยครับ จะสังเกตได้ว่าคนเวียนซ้ายนะครับ นี่คือบริเวณรอบๆนะครับ ทางบริเวณด้านหน้าของพระธาตุก็จะมีต้น นางพญาเสือโคร่ง ซึ่งสมเด็จพระเทพ ท่านทรงมาปลูกไว้ในประมาณ ปีพุทธศักราช 2534 ท่านก็ได้ทรงมาปลูกไว้นะครับ
พี่นันเธอ
บริเวณรอบๆนะครับ และอีกสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือบริเวณพระธาตุห้ามสุภาพสตรีเข้านะครับ นี่นะครับ พระธาตุจะมีลักษณะสีขาว จะไม่ใหญ่โตมาก คนโบราณจะสร้าง คือจะไม่ได้มีเครื่องจักรมาช่วยทอนแรงมาก ก็เขาจะสังเกตสร้างบริเวณเป็นเนิน ตรงนี้จะเป็นเนินดินสูงขึ้นมาจากพื้นดินธรรมดานะครับ เป็นเนินดินสูงขึ้นมา แล้วก็สร้างจะไม่ใหญ่โตมากนัก จะมีความสำคัญมาก เพราะเป็นอนุสรณ์ของทั้งสอง อาณาจักรนะครับ แต่ปัจจุบันบริเวณนี้อยู่ในเขตของจังหวัดเลยนะครับ อำเภอด่านซ้าย
ไม่เป็นไรครับ พอแล้วมั้ง